สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาล้างหน้ากันนะคะด้วย สบู่คาเวียร์ไฮยาลูรอนโซพนะคะค่ะก็กล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ ตัวสบู่เองนะคะก็จะเป็น ก้อนลักษณะลีๆแบบนี้นะคะสีสันสวยงามนะคะแล้วก็ กลิ่นหอมชื่นใจมากๆนะคะค่ะเราก็จะมาล้างหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องเอ่อหน้าเราเปียกอยู่แล้วเนาะ เอาสบู่เนี่ย ชุบน้ำนะคะแล้วก็ถูๆนะคะที่บริเวณแก้มซ้ายแก้มขวานะคะแล้วก็ ลากไปให้ทั่วใบหน้านะคะ ค่ะแล้วก็ เเขาก็จะมีฟองนะคะ ฟองเขาก็จะละเอียดนุ่มมากๆนะคะแล้วก็ หอมมากๆค่ะ สบู่นี้ดียังไงนะคะก็คือช่วยบำรุงผิวหน้าของเราโดยตรงนะคะเพราะว่า เขา มีส่วนผสมของไข่ปลาคาเวียร์นะคะแล้วก็วิตามินอ ีนะคะแล้วก็โกจิเบอรี่นะคะ แล้วก็ไฮยาลูรอนนะคะ เป็นสบู่ กลีเซอรีนนะคะ ไม่ ไวต่อการละลายน้ำนะคะใช้ได้นานนะคะ แล้วก็ ด้วยส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะคะจะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ย ได้รับ การดูแลนะคะทนุถนอมนะคะบำรุงให้ ผิวเนียน นุ่มนะคะกระชับขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำความสะอาดได้หมดจดนะคะ โอเคนะคะก็จะล้างออกด้วยน้ำเปล่า นะคะแล้วเราก็อีกสักรอบนึงนะคะเพื่อความมั่นใจว่าอืมสะอาดจริงๆนะคะ เพราะว่าเราออกไปข้างนอกมามีทั้งเครื่องสำอางนะคะมีทั้งฝุ่นควันมลพิษนะคะเหงื่อคราบคราบไขมันนะคะที่ออกจากตัวเรานี่แหละ ค่ะก็ถูให้ทั่วใบหน้าปกตินะคะใช้สบู่ยังไงก็ก็ใช้อย่างนั้นนะคะ เน้นนิดนึงตรงบริเวณที่มีสิวมี เอ่อ รอยกระหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ ข้างๆใบหูนะคะแล้วก็ เรียบร้อยแล้วล้างออกนะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ใบหน้านะคะ รู้สึกว่าเนี่ย มันกระชับนะคะ แล้วก็เตะตึงอะค่ะ สะอาด แล้วก็หอมด้วยนะคะ